มันบ่คือหน้าดำแต่สมัยก่อนนะ ก็เป็นช่องเป็นช่องแต่มันก็เกิดตามช่องอันเฮาดำแม่นบ่ล่ะ
อ๋อเออเออเออมันไม่หู
บัดนี้ สมัยนี้มีแต่หน้าวานนี่ผักหยังก็เกิดบ่ได้มันควบคุมเบิดกอเขามันควบคุมเบิด
อืม อืม จริงๆมันก็ไม่แจให้หน้าบ่เพราะว่ากระปูกัดคือ
แต่ทีนี้ อืม ผักนางอ่างหญ้านี่น้ำน้ำแจไห้แจหน้าบ่อึด
แล้วก็มีปลาขอนพร้อมเนาะ
อืม ซุมื้อบ่มีกินเลย
ปลาขอนไม่พักก็อืม
ย้อนมาเปลี่ยนแปลงใหม่
อืม
เปลี่ยนแปลงการทำมา
เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ไม่ดีนะ
อืม บ่ดีขึ้นดอกแต่ว่าหั่น ด้วยความทันสมัยเขาเฮ็ดเฮาก็เขาเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ดตามเขาเพราะว่า
อันนี้มึง โอ้ยต้ม
เวลาเวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำสิเขาก็ได้เกี่ยวก่อนเฮาบัดนี้รถล่างมันรถเกี่ยวเขาก็หนีเบิดบัดนี้สิมาท่าเฮาบัดนี้ไปเป็นก็บ่ได้บัดทีนี้
อืมอืมอืมเขาเลยให้น้ำเขา
จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
คันเขาดำกะบ่ทันเขา
อืม อืม
เขาเกี่ยวจิล่ะ เกี่ยวก็ไม่มีร้าน
เกี่ยวเอาเวลานวดเดี๋ยวบัดนี้รถนวดก็
บ่มี
เหือดหายเบิดแล้วซุมื้อนี้บ่มีหยัง
บ่มีร้านตีบ่มีอะไร <coughs> บ่มีไผมาฝ่ายเขาซอย
อืม อืม
บ่มีขี้ควายเพราะสิมาทาร้านทำ
แม่น
เนาะ
อืม
อ๋อก็เลยเอาน้ำกัน
กินแล้วก็สิร้องเพลง
<laughs> แซ่บอีหลี เจ้าแซ่บแซ่บกูจะตำ ตำกระเทียมคือบ่ตำ
นี่ตำเองเด้อสิบอกให้เด้อตำเองเฮ็ดเองก็ยังว่ากับข้าวเฮ็ดเองอยู่ผู้เดียวก็ยังว่าอยู่ผู้เดียว
อืม
เป็นจังไดเป็นจังเป็นจังไดคืออยู่ผู้เดียวอันหน้าตาคือจังไข่แน่จังหน่อยผัดสิว่า
อืม มันยังคืออยู่ผู้เดียวเหรอ
ห่วย
กูว่ามักสาวซะบ่
บ่นะ
บ่เคยมักผู้หญิงเลย
บ่
เคยจีบสาวบ่
บ่
อ้าวผู้ชายเดี๋ยวบัดนี้มักอยู่บ่
ผู้ชายก็ <laughs> มันถามโผดใหม่มันยังดอก
<laughs> แสดงว่าเคยมีผัว บ่
จัก
<laughs> นี่ก็ห้ามโกหก บอกมาแกเคยมีผัวเหรอ เคยเอาผัวจี บอก
บ่นะ
บ่ได้จังไดใส่ อ่ะมาผู้ชายมามาผู้ชายจี
อยู่ผู้เดียวมันสำบาย
อ๋อว่าเรื่องผู้ชายก่อน มาบางผู้หญิงแสดงว่าผู้ชาย บอก
บ่ตอบ
<laughs> บ่กล้าดีว่า เนาะไม่กล้าเปิดเผยเรื่องจริงว่ะ อย่างเราผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
มันเป็นจั่งใดบูดบ่
มาบูด
มันใส่ตู้เย็นไปตลอดแซ่บบ่
แซ่บ
ก็ยังวะ
อืม
ถือกันเบิด มะเขือ ปักแตง
มะเขือกรอบกรอบ
หน่อไม้โจด
อืมตัวไม่ใส่ปะ
หน่อไม้โจดแล้วก็ อัน หมักไส้ โอ้ยกินมันถือกันกับตำอันนี้แหม ตำปลาทู
ผักใส่ไปเก็บใบสดๆน่ะเอาเสือมากินนะ
เอามาม่วนใส่ปากติล่ะ
นะ
แก้โรคทุกอย่างนี่ว่า
ไปเก็บไป
สมุนไพร โอ้ยที่อย่างเงี้ยติดก้นติดดากถือกัน ปนปลาทูสารภาคหีดมึงเลย
เอาเว้ยพ่อการให้นางไม่สาด้วย เก็บสดๆเลยเนี่ย
อืม
จากต้นแล้วเนี่ย ใบบักย้ายเว้ย ไปเก็บผักใส่มา
ยังบักหลาย
กินสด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 ๆใส่
ยุบ
ยังเหลือเลย กระปุกกันบอก ยุบเสร็จเหรอ
ไปมา
เดี๋ยว
สองโตประตูตัวบักใหญ่อ้วนๆสี่สิบบาท
อืมเขากันห่อนเลย
เพชรบอสันลงมา
ไม่เป็นไร
ก็ยังมา ป้าในยันตะเพชร
แสดงว่า แสดงว่าเราก็ ยังไม่แก่
นี่แหละเครื่องวัด เครื่องวัดอันร่างกายเจ้าของว่ายังกินเผ็ดได้บ่
อืม
ถ้ายังกินเผ็ดได้แสดงว่าสุขภาพร่างกายยัง
เบิ่งแต่บักพริกบักพริกพุ่นนะบักพริก
บักพริกบักพริกยี่สิบบาทบ้านนอกมันหน่อยสมบ่ยี่สิบบาทมันหน่อยๆเด้ใส่เบิดเลยบ่เหลือจักหน่วย
มันมึงไงอ่ะ
อืม
อ่ะ บอกต่อดิล่ะ เรื่องผู้ชายเป็นไงก่อน ยังไงบัดนี้เรื่องผู้ชาย
อืมไปเวลาไป ห้าหกนาทีแล้วบ่ต้องย้อน
เอ้า หน้าตาแล้ว ก็
อืม อืมนี่ถุงแกะ อืม หน่อไม้โจดก็มีหน่อไม้ไผ่ป่าก็มีนี่หน่อไม้ไผ่ป่านี่ นี่หน่อไม้โจดนี่ไผ่ป่า อ้าว เคยกินเคยกินหน่อไม้โจดบ่พี่น้อง มีบ่บางบ้านก็บ่มีเด้ หน่อไม้โจดสิบอกให้เด้อ
เขาไม่จะปลูกกินมาหรอทำไมอันนี้กินอะไรปลูกอะไรบ้าง
อืม ปลูกปีกาย เนี่ยเป็นกอบักใหญ่เห็นบ่
ไปกินอ่ะ อืม
มันเด็กหน่อยมาซับเอาสามหน่อมันมันมาลักเอาแบบนี้มันก็เอาไปแลกอันน้ำปั่นเฮากิน
<laughs>
แม่จ้อยอืม แม่จ้อยอันข้อยขายหน่อไม้ให้เอาบ่เฮาไปเฮ็ดงบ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 
อืม
ขายของอยู่ถึง
อืม
อืม ขายของเอาขายหน่อไม้ให้สามหน่อ
อืม
ข้อยอยากกินน้ำปั่นว่ะ
โอ้โหของเจ้าของ
เออมันบ่ฮู้จักว่าห้องเจ้าของมันเด็กหน่อยมาลักห้องเจ้าของไปขายให้เจ้าของ ไปซื้อน้ำปั่นเจ้าของกินเซยยังว่ะ
<laughs> อืม
อืม
โอ้โหว่ามันหลับก่อน มันบอกให้จะห้อย
พี่ สิบกว่ามือพี่ แม่มันจังมาบอก
<laughs> ลูกไผ่อ่ะ
หรือจริง ลูกอีติงกับลูกอีนก มันมาลักเอาของกู
อะไร เลน เลนนั่นน่ะ
เฮาขายน้ำปั่นอยู่เทิง มาหักมาหักเอาหน่อไม้เฮาไปขายเฮาเซย ข้อยอยากกินน้ำปั่นอันข้อยขายสามสิบบาทนั่นมา
สามนอนนะ
สามหน่อน่ะ
คือจักมาหาเนาะ
หน่อละสิบ ตัวบ่จักว่าเขามาหักเอาของเจ้าของ
ไปเบิ่งแถว เดี๋ยวมันกลับมาเก็บเนี่ยบักน้องบักหน้าบักพริกบักอะไรก็บักซิดาแทนนี่ไปแลก
เออจักหน่อยจักหน่อยเจ้าของก็ไปขายของอยู่เทิงขายน้ำปั่นขายอันข้าวปุ้นขายอัน
อืม
มันก็สิมาลักเอาบักอันสีดาเฮาที่ไปขายบัด จะอยากกินบักสีดาบ่ก็สิมาขายเจ้ามันก็สิมาลักเอาอย่างนี้
มันสิบ่ขายมันสิเก็บไปโดดติ
อืม
ไปมันสิบ่ขายเจ้ามันหูแหละมันสิไปขายผู้อื่น
เจ้าของกินแกงกินแกงหน่อไม้เจ้าของแพงแพงบ่ซื้อห้องหน่อไม้ห้องก็เกิดใหม่ ให้มันออกนอตอแนวซะก่อนนะ